คลิปนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆทำตัวหนังสือเป็นคลื่นแบบนี้นะครับ เอาไว้ไปใช้ในการทำปกคลิปหรือว่าแต่งรูปต่างๆ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของ GUNTAPAT อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆทำตัวหนังสือเป็นคลื่นแบบนี้นะครับ เอาไว้ไปใช้ในการทำปกคลิปหรือว่าแต่งรูปต่างๆ เชื่อว่าทุกคนสามารถทำตามได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะทำในโทรศัพท์มือถือ ส่วนเราจะมาใช้แอปอะไรและวิธีการทำจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยครับทุกคน ไปเลย แอปที่เราจะมาใช้ในวันนี้ก็คือแอป phonto นะครับ แอป phonto สามารถใช้ได้ทั้งในระบบ iOS และในระบบ Android เลยนะครับ แต่ว่าในตัวอย่างเราจะยกตัวอย่างให้ดูใน iPad นะครับเมื่อเราเข้าไปแล้วก็ให้กดไปที่รูปกล้องที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็กด Photo Album เพื่อที่เราจะแทรกรูปภาพที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราแทรกรูปภาพเข้ามาแล้วเราก็มากดตรงพื้นที่ว่างตรงไหนก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะแทรกข้อความนะครับ กด Add Text แล้วเราก็จะมาพิมพ์ข้อความกันนะครับ ถ้าเราต้องการทำให้มันเป็นข้อความเป็นคลื่น เราก็จะต้องพิมพ์ข้อความเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นการโค้งขึ้น ส่วนส่วนที่สองจะเป็นการโค้งลงข้างล่างนะครับเมื่อเราได้ข้อความส่วนแรกแล้วก็กดเลือกฟอนต์ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาปรับขนาดตามที่เราต้องการว่าอยากได้เล็กหรือว่าอยากได้ใหญ่แค่ไหนนะครับ ต่อไปเราจะมาเพิ่มส่วนที่สองกันนะครับ พิมพ์ข้อความส่วนที่สองตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดดัน แล้วเราจะมาปรับข้อความในส่วนแรกให้มันเป็นข้อความที่โค้งขึ้นด้านบนนะครับกดเลื่อนไปที่ด้านขวาก็จะเป็นกด curve ตรงนี้นะครับ เราก็จะมากดเพิ่มขึ้นตามที่เราต้องการเลยนะครับ ว่าจะให้มันโค้งแค่ไหน ส่วนข้อความในส่วนของที่สองเราก็จะมากดลดลงนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันเป็นคลื่นนะครับ กด curve เหมือนเดิม ถ้าเราเพิ่มขึ้นมันก็จะโค้งเหมือนกันใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะมากดลดลงมันก็จะเป็นการโค้งลงข้างล่างแล้วเราก็เอาข้อความสองส่วนนั้นมาต่อกัน แค่นี้เราก็จะได้ข้อความที่เป็นคลื่นสวยๆแล้วนะครับแล้วเราก็มากด Save ตรงนี้ได้เลยนะครับ Save Image นะครับ แล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมากเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถลองนำไปปรับใช้และลองไปทำเล่นกันดูได้นะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย